พบ เฮ้ยอุ้ย โอ้ยหอมหอมกลิ่นหอมออกมาแล้วลองดิลองดิ โอ้โห เฮ้ย ตอนนี้เราก็มาอยู่กันกลางป่าแล้วน้องภพแม่เหนื่อยมากเลยอะตอนนี้เราหิวกันไหมลูกหิวไหมเราต้องไปหาของในป่าประทังชีวิตแล้วล่ะ อุ้ยคิดออกแล้วอยู่ไหนลูกไปหากันไปหากันเฮ้ย มันต้องอยู่ไหนนะอยู่แถวแถวต้นไม้นี่หรือเปล่ามีอะไรให้เรากินไหมนะเฮ้ยอุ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 ้ยพบ เฮ้ย อุ้ย โอ้เขา อุ้ยเอามีอีกมีอีกโอ้โหอยู่ในโพรงไม้เลยนี่น้องภพมุดเข้าไปในโพรงไม้นี่ไม่กลัวงูกลัวอะไรบ้างเหรอลูกโอ้โห โหเจอสองถ้วยเลยเย่ไปไปไปเฮ้ยอันนี้มันเป็นถ้วยร้อนด้วยนี่นะ เราไม่ต้องมีน้ำร้อนไม่ต้องต้มน้ำเลยเนี่ยเจ๋งไปเลยหุยเหมาะมากเลยนะมาเจอกลางป่าพอดีเลยกำลังหิวเดี๋ยวเราไปกินกันดีกว่า
ไป เฮ้ยแต่ป๊าว่านะ
เฮ้ย ฮะ
มันกินอย่างนี้มันจะอร่อยไหมอ่ะ
ฮะ มันไม่อร่อยเหรอ
มันต้องมีแบบ
มีอะไร
อย่างเช่นพวกปลาปลาหมึกกุ้งหอยปูปลาอะไรเงี้ยมาใส่
มี โอ้ ปลาหมึกกุ้งหอยโอ้ นี่มันมีเส้นอย่างเดียวถูกไหม น้องภพก็อยากได้ใช่ไหมกุ้ง
จะได้มีอรรถรสในการกินหน่อย
โอเค ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวเราต้องไปหากุ้งที่น้ำตกกันละล่ะ จับกุ้ง โอ้ โห ได้ โอ้โห โอ้โหโอ้โห โอ้ย <laughs> โอ้ย ไอ้ยา นี่คือผลงานของเรา กุ้งเต็มเย้เราได้กุ้งมาแล้วมาจากน้ำตกเลยนะน้องภพพร้อมและที่เราจะเอามาใส่ถ้วยร้อนมาม่าของเราชาบูน้ำดำถ้วยนี้เหรออีกถ้วยหนึ่งเป็นหม่าล่านะ วัตถุดิบของเราพร้อมแล้วมาม่าหนึ่งถ้วยแล้วก็กุ้งน้ำตก เขาให้ผักให้เห็ดมาด้วย โอ้
เอาครบลบ
เสียง ฟังเสียงฟังเสียง อะไรเนี่ยกุ้งเต็มเลย
เอาได้แล้วลูก
กุ้งสดๆจากน้ำตก ได้ยินเสียงซูซาซูซาด้วยอ่ะ โอ้โหนี่สิ่งที่แม่อยากรู้คือแม่อยากรู้ว่ากุ้งจะสุกไหม
สุกสุกสุกควันออก
ควัน ฝุ่ยฝุ่ยฝุ่ยเลย โหควันออกอย่างนี้กุ้งน่าจะสุกอะแหละ ร้อนขนาดนี้นะ โอ้ เดือดปุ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 ดเลยโอ้ยกุ้งสุกแล้วเนี่ย กุ้งขาวปั้วเลยนะมองเห็นกุ้งอะป๊าเหลืองจะไหม้แล้วโอ้ยหอมหอมกลิ่นหอมออกมาแล้วควันพวยพุ่งว้า ยอดสีกุ้งจากเทาๆนะคะขาวแล้วสุกแล้วแหละพร้อมกิน ว้าว โอ้ยดูสีกุ้งสิ โอ้ โอ้
เฮ้ยมันสุดยอดขนาดนี
โอ้้ไม่เคยเห็นไม่เคยเห็นนี่สุกไหม
อันนี้เหรออันนี้สุก
ลองดิลองดิ
โอ้โห
โอ้โห
เฮ้ยนี่เป็นหม่าล่านะครับ
โอ้โหน่ากินมากเลยพวกดูนะแทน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  โอ้ ร้อนร้อนร้อน <laughs>